สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel กับเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับ ห่างหายไปนานนะครับสำหรับการเปิดกาชาของ Captain Tsubasa นะครับพอดีงานยุ่งๆนะครับวันนี้สิ้นเดือนนะครับมีตัวใหม่เข้ามานะครับ เอสปาด้านะครับเราไปชมตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดนะครับอยากรู้ว่าผมจะได้ตัวนี้มาก่อน หนึ่งพันห้าร้อย ดีบอลหรือเปล่านะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ ลุยกันที่มัลติแรกกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหนกสี่ตัวนะครับลองดูกัน โห มีแสงแบบนี้น่าจะมานะครับหน้าตู้มาเลยละกันนะเอสปาด้า อือหือไม่ใช่หน้าตู้นะครับ โอ้โหตัวรำผมยังไม่มีพอดีเลยนะครับตัวนี้ โอ้โหหนึ่งตัวเองแบบนี้น่าจะเกลือนะครับ อืมแต่ก็ไม่แน่นะเพื่อนๆ โอ้โหชัดเลยขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหหนึ่งตัวอีกแล้ว หวังว่าครั้งนี้คงไม่ไปสุดซอยนะครับ มาต่อกันเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห เกลือติดต่อกันหลายมัลติมากเลยนะครับ มาสักทีเถอะเอสปาด้าอย่าไปสุดซอยเลยนะ โอ้โห เกลืออีกแล้วครับ อือหือ สี่ตัวใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับ มาเลยแล้วกันหน้าตู้ ผมยังไม่มีเลยสักตัวนะครับ หน้าตู้นี้ โอ้โห มาแล้วครับหน้าตู้ เอสปาด้าออกมาเลยแล้วกันนะ อือหือ เซียวจุงกว้างนะครับ โอเคก็ยังได้อยู่ครับ เพราะผมก็ยังไม่มีนะครับ โห มีไฟแบบนี้น่าจะได้ครับ มาเลยแล้วกันนะ เอสปาด้าหน้าตู้ แถมไหม อือหือ ไม่แถมนะครับ หุย มาแล้วหน้าตู้ครับ เอสปาด้า โอ้โห เซียวมาทำไม โอ้โห มีไฟแบบนี้มาลุ้นกันดีกว่าครับ อือหือ ลึกชาแบบนี้มาแน่นอนครับ หน้าตู้มาแล้วกันมา อือหือ หมดหวังครับแบบนี้ เฮ้ย ฉันอยากได้เอสปาด้าโกก็จริงแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ อือหือ เอส เอส อาร์ มารัวๆ แต่ก็อยากได้เอสปาด้านะ ตัวเดียวขอละพอแล้ว มัลตินี้ อือหือ ไม่ใช่หน้าตู้อีกแล้วครับ โอ้โห ตัวนี้เก่ามากเลยนะครับ สวดะ โอ้ โอ้โห เกิดเทนะครับ อือหือ แบบนี้เกลือแน่ๆครับ โอ้โหระลึกชาติแบบนี้ หึ เบิ้ลไหมแถมไหมอืม โอ้โหนโปเลียน อืมนกสามตัว โอ้เกลือสิครับงานนี้ โอ้โหเกลือซ้ำซ้อนครับเกลือสองเมาติดติด โอ้ยแต่ก็ไม่แน่นะครับ อือหือชัดนะครับ อืมฟุ้งฟิ้งแบบนี้ค่อยน่าชื่นใจหน่อย ไม่มีแสง อืม มาลุ้นกันดีกว่าครับ ว้าโอเคแบบนี้น่าจะมานะครับ หน้าตู้โอ้โหไม่ใช่หน้าตู้นะครับ มีแถมไหมมีแถมไหม จะเหลือแล้วครับไม่มีแถมเกลือครับ โอ้โหนาทูมาสอง เมาติดติดเลยนะครับ อือหือแต่ก็ไม่ใช่หน้าตู้อีกแล้วครับ มิคาเอลนะครับ อืม โอ้โหผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆเอสปาด้ายังไม่ออกมาเลยครับ ออกมาเร็วๆเธอโอ้โหมีชาร์จด้วยนะครับ อือหือมาแน่นอนครับ หน้าตู้ไหม โอ้ยไม่ใช่หน้าตู้อีกแล้วนะครับ โอ้โห โซดะ หืมมาเลยแล้วกันมัลตินี้ หน้าตู้ อืม ไม่ใช่หน้าตู้อีกแล้วครับ วิกตอริโน่นะครับ โอ้โห ไม่เอาตัวนี้ จะเอาตัวใหม่ อันนี้เก่ามากเลยนะครับเนี่ย โอ้ หน้าตู้มาครับ อือหือ ถ้าไบอันมานี่ผมเหมาหน้าตู้แน่นอนนะครับเนี่ย เอสปาดา มาเดอะเอสปาดา เอสปาดา yes เอสปาดา มาแล้วนะครับ โอ้โห แต่ ผมว่านะ อีกนิดเดียวผมก็จะได้ไบรอันมานะครับ ผมว่าผมจะไปต่อดีไหมเดี๋ยวผมขอตัดสินใจแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้เอสปาด้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ผมว่าผมเก็บบอลไว้เปิดตัวหน้าตู้หน้าต่อดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปพร้อมกับการเปิด หนึ่งพัน บอลให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน